สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามีหอยนา
หอยโข่งนา ลูกใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ
กับส้มตำ
<coughs>
แล้วก็มีขนมจีน แล้วก็มีผัก เขาเรียกผักอะไรเนี่ย
ผักกระถิน
อ่ะ แนะนำ
มีผักกระถิน มีดอกชมจันทร์ แล้วก็มีผักกาดกรอบ มีชะอมไหม มีชะอมด้วย
มีชะอมด้วย
นี่ มีหอย
ทุกคนเราแหละอวด
อร่อยมาก
มันหวานเนาะ
อืม
ไปะเราก็มาเริ่มกันเลยทุกคน
เธอได้ไม้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
ปึ๊บ อืม คำแรก
หน
อืม
ูอร่อย
อืม
เราซื้อมาโลครึ่งเหรอ
ใช่ ร้อยหนึ่ง
โลละ
ซื้อมาจากไหน
โลละเจ็ดสิบบาท ไอ้ตามันมุดโคกอีโดย ยาระบาย ตังกินไม่ได้ค่ะลูก
ข้างหน้าเราต้องแวะอีกแล้วล่ะนะ หอย กระถินก็ยอดสวยๆนะวันนี้
กำเท่าไหร่
ไม่รู้
กำใหญ่มาก
น่าจะยี่สิบมั้ง แล้วก็สิบห้า
มาทุกคน คำใหญ่ๆ
สดเอาเลย สองหัว อืม
เราซื้อมาเราเอามาแช่น้ำก่อนสักครึ่งวัน
แต่ไม่มีดินเลยนะ
อืม มันจะอร่อย มันจะไม่มีดิน ให้มันคายดินออก
ตอนล้างดินเยอะไหม
เยอะ
พวกเขาล้างมาแล้วรอบหนึ่ง อืม
อร่อยมาก
หัวหอยใหญ่มาก
กินแบบไม่พูดไม่จา ทำเวลา
หิว หัวใหญ่มาก แกะจะไม่ออก
หวานอะ โอ้ยขนมจีนบ่ขึ้น เผ็ด อืม มะกอก
เมื่อก่อนอยู่ทุ่งนากินเงี้ย กินผับส้มตำฝนตกเก็บมาสดๆเลย ส้มตำก็อร่อย ส้มตำเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เผ็ด เอาขนมมา เผ็ด เอาไม้หาย เผ็ด
อิ่มแล้วบอก
สู้ๆไม่อิ่มหรอกแต่มันเผ็ด
บอกแล้วอย่าใส่เยอะ อร่อยมาก ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งกิน
อันนี้เรานึ่งนะไม่ได้ต้ม
เนาะ น้ำนวลไม่ออก
ใช่
เผ็ดมาก สำหรับวันนี้นะคะทุกคน เผ็ดมาก ส้มตำ จิ้มหอยนา หอยโข่งนา ตัวใหญ่ๆ ซื้อมาโลครึ่งเลยอยู่แค่นี้ ส้มตำ เกือบหมดเหลือแต่นมจีน เผ็ดมาก แซ่บเวอร์ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปว่าพวกเราจะมากินอะไรรับรองแซ่บ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ